มาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ทำไมเป็นโหมดครีเอทีฟอ่ะ ทำไมเป็นโหมดครีเอทีฟอ่ะเพื่อน
อันนี้ผมสร้างคนเดียวเลยนะสร้างแบบทั้งแมปเลย
ทั้ง map ใช่เหรอ นานมากอ่ะ
ไม่ สร้างใช้เวลาประมาณ4 5 5 6 ชั่วโมงเสร็จอะ ใช้เวลานานเสร็จอะ
เอากระดูกก่อนเพื่อนเอากระดูก หมาอยู่ไหนอ่ะ
หมายังไม่มา
วันนี้ผมเอาชีวิตรอดกับเพื่อนนะครับเอาชีวิตรอด EP เท่าไหร่วะ EP 2วะ
เนี่ยผมได้จับ
จำไม่ได้ละ
EBC มาแลกของได้นะไอ้ดู
นั่น
อย่าดูแต่ละอันนี้ ไอ้เด็กไปไหน
ดู NPC ไง สวย
ไม่ใช่ต้องดูดีๆว่า แต่ละโซนเนี่ยเขาจะแลกของอะไรต้องดูสมมติถ้าเราไปดูโซนธนูใช่ไหม
ชนธนูใช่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 
ขนาด จะมีแต่ละกล่องเนี้ยแบบเนี้ยเราลองไปคลิกว่าดู ว่าเขาจะแลกอะไร
ถอดโล่ก่อนถอดโล่ก่อน
อันนี้ แต่ละตัวมันไม่เหมือนนะมันจะมีธนูให้อยู่นะแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
โอเค
เพราะว่ามันราคามันเท่ากันอยู่จะต้องดูว่าตัวไหนที่มีธนู ถึงจะซื้อได้
อันนี้น่าจะทำปกคลิปนะ ปกคลิป
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้ต่อไปจะเป็นชุดเกราะนะดูรูปภาพเลย
ชุดเกราะ
เห็นไหม
นี่ใช่ปะ
อันนี้เป็นชุดเกราะโซนนี้แถวโซนนี้อ่ะเราลองคิดว่าดูเขาขายชุดเกราะนะ
ชุดเกราะ5 emerald ถูก
นี่ ถ้ามันมาครบเซ็ตคือซื้อได้เลยนะ
โอเคเพื่อน
มานี่
วันนี้ยาวๆเลยคุณหนู
อันนี้รู้ไหมมันคืออะไร
คืออะไร
เนี่ยมันคือแปลอะไรนะ เดี๋ยววะคิดออกอ๋อ อันนี้คือ ABC ที่เราชาวประมง ABC เป็นชาวประมง ที่ตกปลา
ที่ตกปลานะ
เนี่ย ใช่มันเป็นชาวประมงที่เราเคยแบบอารมณ์เหมือนเราไปตกปลานี่เนี่ยเราไม่คิดว่าดูดิที่เขาขายปลาเนี่ย
ไข่ปลาตรงไหน
ตัวเนี้ย ลองตัวหน้าลองคิดว่าที่ ABC อ่ะเนี่ยอีกตัวแรกด้วยอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ปลาอันนี้อะไรวะถังปลาก็
นี่ เดี๋ยวพอมันเอาปลาที่ตกไปแล้วน่ะสามารถไปแลกที่ปลาที่กลายเป็นปลาย่างเลยทีเดียวเนี่ยตัวเนี้ยกลายเป็นอาหารด้วยนะ ทุกตัวไม่เหมือนกันนะ ตัวเนี้ยคืออะไรวะ ทุกตัวเนี่ยก็จะเป็นธาตุล้วนๆแล้วก็จะมีปลาย่างพวกนี้ทั้งนั้นเลย
โอเค
ต่อไป
หาคนตัดต่อคลิปอยู่นะคุณดู
โอเค ต่อไปคือจะเป็นเม็ดข้าวนะรู้ไหมว่าเม็ดข้าวคืออะไรแปลงเกษตรนะพวกปลูกข้าวอะไรพวกเนี้ย
อันนี้ราคาจะไม่เหมือนกันใช่ปะ
ใช่ อันนี้คือแปลงเกษตรไอ้พวกอะไรนะที่ปลูกข้าวคือว่าโซนเนี้ยคือว่าสามารถ ไอ้โซนเนี้ยสามารถมันจะมีแลกของให้กินนะไอ้โมโร่น่ะไปแลกของกินได้อะไรวะ ขนมฟักทองที่ไอ้เป็นคล้ายๆรูปเหมือนก้อนเค้ก
ไม้ฟักทอง
ใช่ๆอันนี้คือเค้กอะต่อไปอีกโซนหนึ่งมาเอ้ยไปไหน
ไหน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 
โซนอันนี้เป็นโซนอาวุธ ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าโซน
อาวุธ
pickaxe อันนี้คือโซนดาบหินมันจะมีดาบหินอยู่เอ้ยเดี๋ยววะ เดี๋ยวหาเรื่อยๆอ่ะหาทุกตัวได้ไหมตรงไหนมีดาบหินวะ
อันนี้มี pickaxe กับ ไอ
อ๋ออันนี้คือโซนนี้คือจะเป็นโซนขุดเหมือง
อาวุธเหมือง
ใช่ๆอันนี้เป็นโซนอาหารเนี่ยเห็นปะเป็นรูปก้อน
เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ก้อนเนื้อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะเราลองไปที่
อันสุดท้าย
เฮ้ยมานี่มาแล้วดูดิมาดูที่ NPC ก่อนนี่ นี่ เพราะว่าโซนอาหารที่เราว่าสามารถซื้อมาแล้วสามารถซื้อกินได้เลย
โอเค
อันนี้มันเป็นโซนปรุงยามันเป็นโซนปรุงยา
ปรุงยา ไปกินน้ำก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เลโซนมันมาจากไหนวะสีแดงอะ เออ แร่มันหายากนะน่ะไอ้เลกโตนอะสีแดงอะ
เลสโตนนะ
เอองงเลย อ่ะต่อไปเป็นสมุดเอชานี่
อาวุธเอ็มชาน
ตัวเนี้ยของดีเลยนะบอกไว้ก่อนนะไอ้เจ้าน่ะของดีทั้งนั้นเลย เนี่ยทุกตัวเนี่ยคือไม่แพ้เลยอะไรไอ้ที่มันมีสมุดเอชาในพวกเนี้ย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ชื่ออะไรวะ อ๋ออันนี้คือความคมใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยไม่แพ้กันเลย โซนนี้มันจะเป็นโซนตัดขนแกะเนี่ย เอาดิไปนะ
โอเคโอเคอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ สองช่องเนี้ยมันเป็นโซนตัดขนแกะเวลาเราไปทำเตียงอ่ะ
เอา
ต่อไปเป็นกวาดนะคือกวาดนะเขาเรียกอะไรนะโซนอาวุธ
สนอาวุธ
ใช่จะมีดาบเอาลองไปที่ NPC ดูดิมันจะมีอาวุธเอชานอยู่พวกดาบอ่ะ
มี
นี่ไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ไม่แพ้เลยนี่ของนี่ของจริงนี่ แกไปดูชื่ออะไรที่มันจะมีเขาบัฟขึ้นมาเนี่ย ตัวเนี้ยไม่แพ้กันเลย
เอาหายไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ผมว่าจะเอาไอ้ตัวเนี้ยคือความคมนะ ไอ้ตัวเนี้ยความคมไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
นี่เหรอ
ตัวเนี้ยตีใช่มันตีแรงนะถ้ามันเพิ่มบัฟความคมขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตีแรงมากเลย
เอาอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
อ่า จะปึกนะ เอาขนมปังหาย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าเอาเอโบโลนี้ไปแลกของดีกว่า เล็กๆคนละ 64อันเอาคนละ64อันผมได้64หยิบยัง
ว่า หยิบแล้วหยิบแล้ว
โอเคไปไปแลกของเลยอาหารไปด้วยนะไปเดี๋ยวไปแลกของเนี่ย เดี๋ยวต้องไปแลกไปกี่อันวะ โอ้โห ผมว่าแบ่งครึ่งไปอ่ะสัก16เม็ดเอโบโล16อันผมก็ได้ไก่ย่าง64นี่
อะ
หาดิ
ตก
นี่เอาไก่นี่ว่าจะเอาเรื่องไหนดีหมูย่างหรือว่าไก่ย่างสามารถแลกได้เลย
ไก่ย่าง
แลกหมดเลยเหรอ แลก16เม็ดใช่ไหมเอโบโลอ่ะ
54ซื้อไก่ไป64บวก16
โอเค เดี๋ยวนะต้องไปหาชุดเกราะวะ ขาดอะไรวะขาดกางเกงโอเคอยู่ที่ขาดกางเกงโอเคถือไปได้เลย
เสื้อ
นี่
เสื้อแล้วก็อะไรวะ รองเท้า
นี่รองเท้านี่รองเท้านี่ตัวนี้ เนี่ยรองเท้าเนี่ย จะเป็นอาวุธ ผมว่าซื้ออาวุธเลยดีกว่าเพราะอาวุธเป็นตัวดีทั้งนั้นเลย เดี๋ยว
มาซื้อดาบแล้ว
ได้ไปเป็นดาบเอชาน
นี่ไงนี่ไง
อ่ะพร้อมลุยยัง
ดูเลยเพื่อนดูเลย
เดี๋ยวต้องไปเกี่ยวข้าวอีกแป๊บนึงนะ อาหารนะเขาต้องใส่ฝั่งนี้ว่ะเดี๋ยวต้องแยกอาหารป่ะ เดี๋ยวอาหารในกล่องเนี้ยเดี๋ยวต้องแยกก่อนโอเค ไอ้ของไอ้อาหารที่แลกไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะผมไม่รู้ไอ้นี่คืออะไรวะ เดี๋ยว ไก่ย่างแล้วก็ เดี๋ยวนะดิกได้หวานปะ
ฮะ
เออวะเดี๋ยวจะไปดูกว่าดิโอ้ได้แรกเปล่าเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูไปเอาไปแบ่งครึ่ง32อ่ะหยิบไปเลยไปดูว่าเขามีขวานขายหรือเปล่าวะ ไหนวะ โจรเนี่ยเหรอ ไม่ใช่มันต้องมีขวานเหล็กอ่ะ เอ้ยนี่ไงเดี๋ยว ขวานเหล็ก โอเค ขวานเหล็กเอ้ยไม่ต้องละพอละพอละ ได้ขวานเหล็กแล้ว แป๊บนะ โอ้โหเกี่ยวข้าวเยอะจัดเดี๋ยวเอา emerald เนี่ยไปเก็บในกล่องที่เดิมเลย เอา emerald เก็บไว้ในกล่องเลย ไปดูว่าไอ้ดาบนี่มันคืออะไรกันแน่วะอ่ะเดี๋ยวผมลองเก็บไปเดี๋ยวเอาดาบเอชาร์ไปเก็บนี้ก่อน ว่าเอาตัวนี้ อ๋อไอ้ตัวนี้เพิ่มความแรง อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้เก็บ เดี๋ยวเอากล่องนี้เดี๋ยวเอากล่องไหนวะ กล่องนี้เอาไว้ใส่สำหรับพวกดาบเอชาร์อะไรเนี่ย มันจะเพิ่มความรุนแรงอันนี้ไม่ต้องปล่อยมัน ไป
เอาดาบธรรมดาไปก่อน
เดี๋ยวเราเอาโล่เก็บก่อนเพราะเราพื้นที่ปลอดภัยกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะไปตัดอ้อยก่อน
เดี๋ยวทำเป็นปกคลิปเนี่ยเดี๋ยวทำเนี่ย เพื่อนถ่ายตั้งแต่ตรงนู้นหน่อย
เด็กไปนอนนั่นไปนอนก่อน creeper
Creeper
เออ creeper อยู่ในทุ่งอ้อยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปนอนก็เดี๋ยวจะเจอ creeper ง่าย ลืมดู มี creeper เอ้ยมึงไปตีกูเอ้ย มึงมาตอนไหนวะ
มาเมื่อกี้เนี่ยแหละ
เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ จะหาไม้ก่อนแป๊บนึง เอาไปซัก ว่าเหมาถาดดีกว่าโอเค อะไรวะไอ้คอร์สอะครบคือกันผมว่ามันหยิบมาเยอะอยู่นะต้องไปนอนก่อน
โอเคโอเค
เอาเดี๋ยวผมเลือกผิดเตียง